สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสู่ทุกคนเด้อจ้า สบายดีตอนแลงจ้าพี่น้อง <laughs> ตอนแลงมื้อนี้กะอยู่ฮ้านคือเก่าเด้อพี่น้อง อยู่ฮ้านในโฮงเฮียนพี้แหละ <laughs> กะน้องคอนกะหากะเลิกแต่โฮงเฮียนพี่น้อง มาแต่โฮงเฮียน แล้วกะมาฮ้าน นี่กะแม่นบรรยากาศตอนแลงๆเด้อพี่น้อง 4-5 โมงนี่แหละ โฮงเฮียนกะเลิกเมือหมดแล้วนักเฮียน <laughs> มาถ่ายภาพบรรยากาศทางหลังบ้านให้พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งน้องอานนท์กับอ้ายกั้งพู้นพี่น้อง อยู่ฝั่งน่ะ พากันไปเลาะหลิ้น <laughs> ปลากะฮำหมดพี่น้อง บ่ได้เกือ บ่ได้เกือ 2 มื้อแล้ว เบิ่งพี่น้อง ลูกค้าหมดแล้ว แล้วกะมานับเงินกับอีแม่เด้อพี่น้องบัดนี้ ว่าได้เท่าใดมื้อนี้ แม่
สบายดีพี่น้อง
ป้า งามอีหลีแม่ เฮ็ดสีสบแดงอีหลีพี่น้องมื้อนี้
ข่อยทาลิปสติกจ่อไว้ มันยังแม่นอีก
เฮ็ดเปิ้นๆอยู่
เปิ้นๆอยู่ติ
มานับเงินพี่น้อง สรุปแล้วบัดนี้ตอนแลงแล้วกะมานับเงินได้เท่าใด
นับเงินพี่น้อง เงินขาย
มื้อวานนี้ได้เท่าใดแม่
มื้อวานนี้กะได้เท่าใด ได้ 800,000
800,000 พี่น้อง วานนี้กะได้หลายเติบ
ไปซื้อฮอทดอกซื้อหยัง
แม่น กะซื้อเครื่องเข้าฮ้านแต่ละมื้อนะกะ
โตใดเบิดกะซื้อ
หลายแล้ว
เหลือหม่อง 2-3 แสนนี่แหละ
หมดบ่ข้าวเปียกมื้อนี้
หมด ตำกะขายดี
ตำกะหมดพี่น้อง หมดคู่มื้อ ตำข้าวเปียก
นับเบิ่งกะมีแต่ใบอะนะเอาโตกันนี่ล่ะมา
มีแต่ใบ ใบ 1,000 ใบ 500 พี่น้อง มื้ออีพ่อกะ
1,000 ใบ 500 ทอดไว้บ่
มื้อนี้อีพ่อควัดถ่านพี่น้อง ควัดแต่วานนี้ แต่ว่ามื้อนี้หากะหายใส่กระสอบ ใส่กระเป๋า กระสอบส่ำนี้นี่เท่าใดแม่
40
40 พัน
เพิ่นสิได้อัน พี่น้อง เพิ่นว่าเบิ่งถ่านเตาอันนี้หั่น สิได้ลดราคาแล้วว่าเตาอันผีนี่มันเป็นเตาอบเด้
แม่น
แต่จักสิเท่าใดแล้ว ได้เท่าใดแล้ว ควัน
ควัน น้องอานนท์กับอ้ายกั้งไปเลาะอยู่ป่าหลังบ้าน
โอ้ เลาะแคมหนองเนาะ
บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง เย็น มื้อวานนี้เอาปลาขึ้นมาปิ้งห้าโตพี่น้อง ปลากะโตส่ำนี้แหละ ส่ำ 3 นิ้ว <laughs> กินกับตำหมากถั่ว
กินกับส้มผักเสี้ยน แม่ซื้อส้มผักเสี้ยนมา
<laughs> ทางกะเปื้อนค่ะพี่น้อง มื้อคืน 2 คืนแล้วฝนตก ทางกำลังแห้ง ตกเปียกอีก ทางจนบวมหมดแถวนี้ เบิ่งฮอยรถ น้องคอนกะมาควัดเนี่ยมื้อเช้านี้ไปโฮงเฮียน <laughs> ทางมันบวม ของหลิ้นแม่เบิ่ง มื้อเช้านี้ก็ไปตลาดแต่ดึกอีแม่
มันจะปลุกเจ้าค่อยไปเอง อื่นก็ไปแต่เช้าอยู่แล้วคอนดอกลูกชิ้นยังมืดแล้ว
จักสอบพ่อ
ได้ 26 สอบ
สองสอบ <laughs> เบิ่งดำหมด
อยากนอน เอาตู้ตาโปข่อยก็
พากันนั่งนับเงินพี่น้องเบิ่ง
เงินกาพี่น้องมีแต่ใบพัน
ใบพันกีบพี่น้องซื้อขนม
ใบ 2,000
ตัวนี้ซื้อขนมได้ถุงหนึ่ง
<laughs>
2,000 เท่าใดแม่เงินไทยบ่จัก
เดี๋ยวนี้เงินขึ้นข้อยก็บ่ฮู้จัก อันนี้ก็เป็นใบซาว จักก็มีอยู่ใดเงินใบสองใบซาวก็หลายอยู่ใดเขามาซื้อ
<laughs>
สิประมาณ 200,000 แล้ว
ก็ได้ขายอยู่นะแม่เนาะ
ขาย
ตำก็หมดพี่น้อง
หัวปิ่นพี่น้อง พ่อพัดหยิบถ่าน แม่ผู้เดียวจักเขาสิเอาหยังจักผู้ให้เงินบ่ให้เงินบ่ฮู้เลย ทั้งตำทั้งพี่สังอึกทึกทั้งน้ำปั่น
โอ้ย
นี่น้ำก้อนไปซื้อใหม่อีกได้สองหมดหมดไปซื้อเทื่อที่สองอีก
บ่
พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย
เงินทานนะ
กับน้องคอนก็พากันนับเงินแล้วตอนแลงๆนี่
แม่นพากันเฮ็ดเวียกอยู่ฮ้านแล้วแล้วก็ค่ำพู้นแหละพี่น้องจึงได้เมือเฮือนน้องแต่ละมื้อ นอนน่ะนอนอยู่เฮือนนอกพู้นเด้อพี่น้องเฮือนอยู่หน้าทางพู้น
เพราะว่าไปตลาดสบายตอนเช้าตื่นแล้วก็ไปโลด
แม่ เฮือนหลังนี้น่ะอีพ่อเป็นคนนอน นอนเฝ้าเครื่อง
นับเงินน้อยพี่น้องใบละพัน 2,000มาสรุปเบิ่งว่าสิได้เท่าใดมื้อนี้
<laughs>
มือพี่ก็ตาตูบตาโปอยู่ลึกลับ
แล้วแล้วพี่น้องนับเงินก็จัดไว้เป็นคัดเป็นคัดเลยรวมทั้งหมดนี่เป็นเท่าใดแม่
อันนี้เงินใบใหญ่ อันนี้ใบซาวใบสิบนั่นแหละอีกหน่อยเขาก็มีเงินใบซาวใบสิบได้พ่อแม่ให้มึงสามสี่ห้าหกตัวนี้สิบ่ฮอดสองสี่หกแปด 680,000
680,000 เมื่อวานนี้800,000พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ซ้ำมื้อวานนี้
มื้อนี้บ่ได้ซ้ำเมื่อวานนี้ลดลงเนาะ ได้ 680,000มื้อนี้พี่น้อง สรุปขายมื้อนี้ <laughs> ข้าวเปียกบ่ได้ขายดีไปได้ต้มกรณีพี่น้องว่าโรงเรียนป.5นี่ก็พักวันศุกร์จะได้เข้าป.1ก็พัก
แม่นพัก
มาแต่ป.2 ป 3 ป 4มาแต่เท่านี้ได้ขายมื้อนี้แล้วก็อนุบาลก็ได้ขายดีอยู่พี่น้องส่ำนี้แหละแล้วก็สิบ่ได้เก็บหลายดอกนี่เนาะมื้ออื่นเดี๋ยวไปซื้อคอนดอกลูกชิ้นก็มีละ300,000ปลายแล้ว
พักหลายห้อง แม่นพี่น้องน้องอนนท์กับพ่อเฒ่านั่งชมวิว
300,000ปลาย
<laughs> อยู่อันน่ะ
นั่งชมวิวเกลือปลา
ริมหนองสระ ที่พ่อไปเอาห้ำมาเมื่อกี้นี่จะหน่อยสิเกลือปลาแล้วก็ตึกแหเอาปลาขึ้นมากินแลงพี่น้องปิ้งกินกับตำหมักถั่ว
ควายกับโหทั้งควายทั้งหยังน้องอนนท์กับว้าต้องโหนั่งนี่อยู่แค่หนองนนท์นนท์
เซ็ต
นนท์
ชิวมาลงน้องเลย
นนท์นนท์นนท์กินขนมบ่
<laughs> อุ้ย ตายแล้วหมา
เมื่อกี้นี่ถามกินบ่ขนม ຖືບສະໂລດ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນ ວ່າບໍ່ກິນ
ຈັກໜ້ອຍຊິລົງເກືອປາກັບອີ່ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຕຶກແຫປາຂຶ້ນມາກິນແລງ. ກະນັບເງິນຊ່ອຍອີ່ແມ່ກະແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ນ້ອງຄອນກະກຳລັງຕາມຫຼັງອີ່ພໍ່ກັບນ້ອງອານົນໄປອັນເກືອປາພີ່ນ້ອງ ຊິພາກັນເອົາປາຂຶ້ນກິນແລງມື້ນີ້. <laughs> ນ້ອງຄອນກະບໍ່ທັນໄດ້ປ່ຽນເຄື່ອງນັກຮຽນຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ຍັງນຸ່ງຊຸດນັກຮຽນຢູ່ ເພາະວ່າມາແລ້ວກະເຮັດວຽກຊ່ອຍອີ່ແມ່ ເຮັດວຽກໃນຮ້ານແລ້ວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງເມືອປ່ຽນເຄື່ອງ. ກະວຽກແລ້ວໝົດຈຶ່ງໄດ້ເມືອ ອອກເມືອເຮືອນນອກ. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກະແມ່ນຄວາຍນ້ອງຄອນເດີພີ່ນ້ອງ ສອງໂຕ ແມ່ກັບລູກ ເບິ່ງ ລູກຍັງຈຸ່ມນ້ຳຢູ່. <laughs> ນ້ອງອານົນກັບອີ່ພໍ່ໄປເກືອປາຢູ່ລິມຝັ່ງໂຕນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຕອນແລງໆຢູ່ຫຼັງບ້ານນ້ອງຄອນ ອາກາດດີພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຫຼັງນີ້ເຢັນ ຕົ້ນໄມ້ມັນຫຼາຍ. ຕົ້ນວິກນີ້ກະຕັດຂາຍສອງເທື່ອສາມເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຂຶ້ນມາໃໝ່. ໂງ່ນຫີນ ນັກຮຽນມັກມານັ່ງຫຼິ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຖວໂງ່ນຫີນແຖວນີ້. ກະຂ້າງໜອງນີ້ກະເປັນຫ້ອງນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຄອງນ້ຳນ້ອຍໆ. ຍາມຝົນຕົກແຮງນີ້ກະປາຊິວຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງແຖວນີ້. ປາຊິວຂຶ້ນແລ້ວກະມາໂຕ່ງປາໃນນີ້ ນ້ອງຄອນມາກັບອ້າຍກັງຕະຫຼອດ. <laughs> ອັນນີ້ກະແມ່ນຕົ້ນຜັກກະເພົາເດີພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຜັກກະເພົາໃບໃຫຍ່. ແຕ່ກີ້ນ້ອງຄອນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ກະ ອັນນີ້ກະແມ່ນສວນຜັກເຮົາຄືກັນພີ່ນ້ອງ ມາເຮັດສວນຢູ່ພີ້ແຫຼະ ປູກຕົ້ນຜັກບົ່ວ ຫອມປ້ອມ ຜັກເສີມ. ນີ້ກະແມ່ນຕົ້ນດູ່ລາຍ ກໍໜໍ່ໄມ້ກະສາມກໍຢູ່ພາກນີ້.
ຍັງອັນນະ ໝາຕົກນ້ຳແລ້ວ.
ອ້າວ ຄິດວ່າຄວາຍ.
ໃຫຍ່ກວ່າປາ. ມັນຕົກນ້ຳ ມັນເຫັນແຕ່ປາເລີຍ.
ນີ້ພໍ່
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ອານົນ
ຢາກລອງເບິ່ງປາ ຢາກລອງເບິ່ງຕຶກແຫ
ປາຫຼາຍອີ່ຫຼີ
ໃຫຍ່ສ່ຳໃດລະ.
ເບິ່ງປາບວນ
ປາບອນ ຂຶ້ນມາ ບໍ່ແມ່ນປາບວນ ປາບອນ
ປາບອນ ມັນຂຶ້ນມາກິນຮຳພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພໍເກືອຮຳມັນເມື່ອກີ້ນີ້.
ໃຫຍ່ສ່ຳໃດລະ ເບິ່ງ ຢາກລອງເບິ່ງນີ້ ລອງເບິ່ງກ່ອນ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ນັ້ນ.
ເອົ້າ.
ລຸກ
ມັນໃຫຍ່ສ່ຳໃດລະ?
ໝາຕົກນ້ຳ ໝາຕົກນ້ຳ. ເອົາມັນຂຶ້ນມາ.
ໃຫຍ່ສ່ຳໃດລະນີ້ ນົນ ນົນ ລົງເອົາແຮ່ເດີ. ລອງເບິ່ງ ຖືກໄມ້ບໍ່ຈັກອັນນີ້. ເອີຍ ລິກບໍ່ຈັກບັດອັນນີ້.
ປາ ປາດອງ.
ວິດນີ້ກໍເລິກເລີຍນີ້. ໂອ້ຍ ຢ່າເລິກເກີນນີ້.
ຫີນເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃນນີ້ເປັນຫີນ.
ຖືກຜັກ
ລົງໄປອາກາດນ້ຳເລິກເຕີບ.
ເລິກເດ້ ເລິກ ບໍ່ມີ ເລິກເດ້ ແລ້ວບໍ່ເຖິງແລ້ວນີ້. ແຮ່ຕົກຜັກອັນນີ້ນະ ຕົກຜັກຫີນນີ້ ເຫັນວ່າຢືນໃນຫີນນີ້.
ຢືນໃນຫີນພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຫີນໃນນີ້ ນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ເຖິງແລ້ວ.
ນ້ຳຖ້ວມ ແນມບໍ່ເຫັນ ຈິງເປັນຫີນງວນໃຫຍ່ຢູ່ນີ້.
ເກາະແຮ່ແລ້ວ ເກາະແຮ່ແລ້ວ ເອີ ຖືກໄມ້ແລ້ວກໍເລີຍ ບໍ່ໄດ້ປານີ້ ຖືກໄມ້ເລີຍ.
ປາບ່ອນຫຼາຍອີ່ຫຼີພຸ້ນ.
ລອງເບິ່ງກ່ອນ ຢາກຮູ້ຈັກວ່າມັນຊິໃຫຍ່ສ່ຳໃດ. ຖືກຢູ່ບໍ່?
ເບິ່ງພໍ່
ປາ ຖືກໄມ້ຫຼາຍເວີຍ ຖືກໄມ້ ຖືກໄມ້ ບໍ່ໄດ້ປາ. ຖືກໄມ້
ໂອ້ຍ ຖືກໄມ້ ຖືກສະຫຼາມ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ.
ອອກໝົດແລ້ວ
ອອກໝົດແລ້ວ. ປາບັກຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຕຶກຖືກອັນໄມ້ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້. ເອົາລອງອີກເທື່ອທີສອງ. ຫັ້ນພໍແທ້ນະ ອ້າວ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຈັກໂຕເລີຍ.
ພໍຕຶກຢູ່ນັ້ນຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ເອົາສະຫຼາມອອກກ່ອນເລີຍ. ເດັກນ້ອຍນັກຮຽນໂຍນລົງ.
ໂອ້ຍ ເດັກນ້ອຍ.
ປ້າ
ເຮີ້ຍ ຜູ້ອານົນໃຫ້ກະເຕັກແຮງຫັນ.
ນົນເອົາ ປາປາກນົນ ປາປາ
ປາປາ.
ເດ້ ໄດ້ຢູ່ສາມໂຕ.
ເອີຍ ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບເນາະ. ໂອ້ຍ
ເອົາບໍ່ລູກຫຼ້າ?
ຖືກອັນນັ້ນ. ເອີ ພີ່ນ້ອງເດີ
ໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວ.
ພໍດີປີ້ງ
ພໍດີປີ້ງແຊບ.
ເອົາບໍ່ລະ ເອົາບໍ່ນີ້?
ນອນໃສ່ຖົງ
ເອົາເມືອປີ້ງລູກ ເອົາເມືອປີ້ງອະ.
ຈັບໃສ່ຖົງ.
ເອົາຕົວໃຫຍ່ປີ້ງກ່ອນ.
ເອົາຕົວນີ້ກໍປີ້ງນີ້ ເອົາສອງຕົວ
ເອົາໃສ່ນີ້ກ່ອນລູກນີ້ ໃຫ້ມັນດີ້ນເດີ.
ຄືຕຶກບໍ່ໄດ້ປານິນຈັກເທື່ອບໍ່?
ເອີ ໃຫ້ມັນຫຼິ້ນກ່ອນ ດຽວ
ຕົວນີ້ໜ້ອຍປ່ອຍ.
ເອົາ ຈັບເອົາ ຈັບເອົາ.
ຕົວນີ້ໜ້ອຍປ່ອຍ.
ຕົກ ຕົກ.
ເດວ ເດວ ເດວ.
ເອົາໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງ ເທື່ອນີ້ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ມັນຖືກໄມ້ ລອງໃໝ່ອີກບັດນີ້.
ໄປແລ້ວ
ປ່ອຍຊະ.
ທຸກຢ່າງຈະເຮັດຫຍັງລູກ?
ໝາລົງນ້ຳ ດຸກດິກດຸກດິກ ໂອ້ຍ.
ເຫັນນັ້ນ ໂອ້
ໝາຂີ້ດື້ເອີຍ ມັນຊົນ.
ເຫັນນັ້ນ ນັ້ນຊ້ຳບໍ່ໝານ້ອຍນັ້ນ ລອຍນ້ຳເກັ່ງຄືມັນນີ້ເວີຍ ເຫັນມັນລອຍນ້ຳເວີຍ ນ້ຳນ້ອຍໆໜຶ່ງ ນັ້ນເປັນລອຍນ້ຳເວີຍ.
ເກັ່ງບໍ່ນົນ? ເກັ່ງຫຼາຍວ່າຊິລະ. ເອີ ເກັ່ງຫຼາຍ. ວ້າຍ ໄປແລ້ວປາ ໝານ້ອຍຊິລົງອ້າມແລ້ວ.
ຕຶກອີກບາດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ເບິ່ງມັນ
ຕຶກອີກບາດໜຶ່ງເດ້.
ຢ່າແຕ່ຕຶກໄມ້
ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຫຼາຍດອກ ເອົາປີ້ງສີ່ຫ້າໂຕນີ້ແຫຼະ. ເອີ ໂອ້
ເອີ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ.
ໂທ້ ພໍ່ບໍ່ປຽກບໍ່ ເລິກນະຫັ້ນ.
ເອີ ເອົາໄມ້ເກາະ
ໄມ້ເກາະແລ້ວກໍປາອອກ.
ບໍ່ເນາະ
ເລິກແລ້ວ ມັນຕົ້ນຜັກມັນກໍເລິກແລ້ວ.
ເບິ່ງ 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 <laughs> ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່?
ຜັກຫີນນີ້ນີ້ ຜັກມັນງ່ອຍເກືອປາແຕ່ກີ້.
ໄດ້ບໍ່ອານົນ?
ໂອ້ຍ ຫອຍກໍຫຼາຍ ອະໄລ ຢຽບຫອຍ ຫອຍແຕກນີ້ເຜັດລະເຕັມ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງຊິໄດ້ບໍ່ສຸດນີ້.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ເຖິງ ເອີ ເຖິງແລ້ວ ເຖິງແລ້ວ.
ປາອອກແລ້ວອານົນເອີຍ.
ບໍ່ຖືກໄມ້ຕິ?
ລົງໄປເກັບປາອີກແລ້ວ ໝານະອານົນ.
ເອີຍ ຢ່າບໍ່ເຖິງອີກແລ້ວ ບໍ່ເຫັນຕ່ຳ ທຳມະດາຕ່ຳບອກບອກປາ.
ພຸ້ນ ປາໄປທາງກາງມາແລ້ວ ແນວກິນຕະຫຼົນແລ້ວ ຕື່ນມາ.
ໂອ້ຍ ຖືກໄມ້ອີກແລ້ວ.
ພິລຶກວ່າ
ອັນໄດ້ຢູ່ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ຖືກແຕ່ໄມ້ ໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ໃຫຍ່ແລ້ວ
ຫາກໍເລີ່ມໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້.
ຍັງປາຂາວມັນບໍ່ຖືກ ປາຂາວມັນນີ້ຊ່ຳຝ່າມືເລີຍໄດ໋.
ປາຂາວມັນໃຫຍ່ແລ້ວ
ຊ່ຳຝ່າມືແລ້ວ.
ນີ້ປາປາກຊ່ຳນີ້ ປາປາກ.
ແມ່ນ ເອີ ໃຊ່ ໃຊ່ນີ້ເພາະໃຊ່ນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ເອົາໂຕໃຫຍ່ນີ້ ພໍດີປີ້ງ.
ຫຼານຢາກໄດ້ແລ້ວຜູ້ ເອົາ ເອົາ ເອີ ເອົາລູກ ເອົາ ຈັບເອົາ.
ເອົາບໍ່ໂຕນີ້ ເອົາບໍ່? ມັນນ້ອຍລູກ ປ່ອຍເນາະ.
ເອົາ ລູກຢາກໄດ້ແລ້ວເຮັດໄດ້.
ໃສ່ບໍ່ໄດ້ ເອົາ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ກໍໃສ່ບໍ່ໄດ້ ເອົາ.
ກຳລັງຮຽນເວົ້ານ້ອງອານົນ.
ໃສ່ຜູ້ ມີແຕ່ຢາກໄດ້.
ໂອ້ຍ ເອົາໂຕນີ້ໃຫຍ່ລູກ.
ປາຕື່ນສຽງອານົນນີ້.
ປານ້ອຍ ເຮັດຫຍັງປານ້ອຍ?
ອັນນັ້ນປາກະເດີດ ປ່ອຍມັນລູກຫຼ້າ.
ປ່ອຍມັນປາກະເດີດ ອັນນີ້ເນາະ. ເອົາ ໄປ
ພໍແລ້ວ ຫ້າຫົກໂຕເລີຍ.
ພໍແລ້ວ ໄປ ພໍໄດ້ປີ້ງ ປີ້ງບໍ່ ຫຼືລາບ?
ນອນນ້ຳ
ປີ້ງກິນກັບອັນສົ້ມຜັກສ້ຽນຂ້ອຍຊື້ມາເຊົ້ານີ້. ເອົາອີກ ເອົາອີກໂຕໜຶ່ງ.
ເອົາອີກບໍ່?
ເອີ ເອົາອີກ.
ເອົາ ອີກ ໂອ້ຍ ກິນຫຼາຍເລີຍ.
ອີ່ມບໍ່? ເຈົ້າກິນຫຼາຍບໍ່?
ປານ້ອຍ
ໝົດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ ປິດໄວ້.
ແລ້ວ ອັນນີ້ປາຕະເນົາອອກໄດ້ຊິຕາຍແລ້ວ ປາກະເດີດ.
ເພາະປາກະເດີດໜ້ອຍ. ໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍແລ້ວ.
ພໍບໍ່ນົນ ອີ່ມບໍ່ລູກ? ອີ່ມ. ຈັກໂຕຫັ້ນລູກ ຈັກໂຕນີ້?
ຢູ່ກາງພຸ້ນຫຼາຍ
ນັບເບິ່ງຈັກໂຕ.
ພຸ້ນນະ.
ນັບເດີລູກ.
ຫົກໂຕ.
ສຽງ
ຫົກໂຕ.
ໃຫ້ໃຜກິນນະ ເມືອໃຫ້ໃຜນີ້?
ໃຫ້ນົນກິນ.
ວ້າວ ບໍ່ໃຫ້ອານົນກິນ ໃຫ້ແມ່ກິນນຳເດີ. ເອີ
ໄປເມືອ
ໄປ ແລ້ວແລ້ວ.
ເຜົາເດີ ເອີຍ
ໂດຍ
ເດີ
ເມືອກັນເດີຊິ ບາຍບາຍ.
ໄດ້ປາແລ້ວເມືອ.
ໄດ້ປາແລ້ວເມືອບໍ່ລູກ?
ມັນນີ້ຊິໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ປາຂາວມັນ.
ປາຂາວມັນຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຊ່ຳຝ່າມືແລ້ວປາຂາວມັນ.
ໃຫຍ່ແລ້ວປາຂາວ.
ແຕ່ປາໂຕນີ້ຊິລັກໄດ້ລະ ປາຂາວມັນນີ້ລັກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ງ່າຍດອກ ຊ່ຳນີ້ແລ້ວ ຂຶ້ນມາຕອນຫໍ່ເຂົ້າຫັ້ນເດ້.
ໃຊ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ປີ້ງກິນແລງພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ອານົນເບິ່ງດູ.
ໃຫຍ່ແລ້ວ ໃຫຍ່ແລ້ວ.
ເປີດ
ໃຫຍ່ແລ້ວເດີ
ເປີດ ເປີດໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ໄໝ?
ນີ້
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ.
ເດືອນ 11 12 ມາກິນເດີ ປີ້ງປາ ໜອງນ້ອງຄອນ. <laughs> ວ່າຜູ້ແນມໄປປ້າດ ພິລຶກວ່າເນາະ ລ້ານໜຶ່ງເຮີ້ຍ ເອົາລົງ ເຕັມໜອງອາຍະ.
ຫັ້ນນີ້ໄວ້ນີ້.
ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາປາ ວຽກກະແລ້ວໝົດແລ້ວ. ກິນເຂົ້າຢູ່ຮ້ານທີ່ບໍ່ແມ່ ຫຼືວ່າເອົາເມືອເຮັດກິນຢູ່ພຸ້ນ?
ກິນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຄ່ຳແລ້ວ. ເຈົ້າກໍບໍ່ທັນໄດ້ອາບນ້ຳ.
ຊິມາອາບນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຄ່ຳແລ້ວ ຕາເວັນຕົກດິນແລ້ວ.
ນີ້ ຜັກກະເພົາເຫັນບໍ່?
ເອີ ໃຫຍ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາປູກຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະແມ່.
ກະເພົາອັນນີ້ຫອມເດ້ ອັນຢູ່ປາກຊັນ.
ເຫັນແລ້ວກໍຢາກກິນອັນນະ
ຜັດຫຍັງ
ຜັດກະເພົາກົບ.
ກະເພົາກົບ ກະເພົາໃຫຍ່ ເອົາມາແຕ່ອັນນັ້ນເດ້ ຄົນໄທເພິ່ນເອົາມາຢູ່ປາກຊັນ.
ຢູ່ສວນວິກນ້ອງຄອນເດີພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້
ຫອມ ເບິ່ງປາວິກນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳ ນ້ຳໄຫຼເມື່ອຄືນນີ້ ປາລົງເມື່ອຄືນນີ້ນີ້.
ເອີ ແຖວນີ້ປາຊິວຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຍາມຝົນຕົກຍາມນັ້ນ. ຕອນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ມີແຕ່ນ້ອງຄອນກັບອ້າຍກັ້ງແຫຼະມາເອົາຕະຫຼອດ ຍາມຝົນຕົກ.
ໃສ່ກະເພຍດຽວນີ້
ເມື່ອຍ.
ເຮັດບໍ່ສະບາຍແລ້ວກະບໍ່ມີໃຜກະຕືລືລົ້ນ
ແລະ ລາຄລິບໃຫ້ແດ່.
<laughs> ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກນ້ອງຄອນສະຫວັນແດ່ເດີ.
ຝາກຊ່ອງນ້ອງຄອນສະຫວັນ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ມາຕິດຕາມຮັບຊົມ.
<laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.